สวัสดีค่ะทุกคนนัตตี้นะคะ วันนี้ตี้มากับรถสปอร์ตเท่ๆ คันนี้ค่ะกับ Nissan GTR สามสิบห้า ค่ะ คันนี้นะคะต้องบอกนิดนึงค่ะว่าคุณลูกค้าเจ้าของรถนะคะ เป็นคนที่แบบชื่นชอบในการฟังเพลงมากๆนะคะ แล้วก็ให้โจทย์กับทางเรา Rocket Sound มาค่ะว่าคันนี้เนี่ยต้องการติดตั้งระบบชุดเครื่องเสียงอะไรก็ได้ที่แบบว่าต้องถ่ายทอดเสียงออกมาได้ดีนะคะ แล้วก็พื้นที่การใช้งานใช้สอยต้องเหมือนเดิมไม่เพียงเท่านั้นต้องติดตั้งในช่องเดิมๆด้วย คือต้องการคงทุกๆอย่างของรถทั้งภายในแล้วก็ภายนอกไว้คงเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ มาดูกันว่าคันนี้ติดตั้งอะไรกันบ้าง ค่อยๆตามตี้มาดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะตัว front หรือว่าตัว ที วี Head Unit เนี่ยก็คุณลูกค้าต้องการใช้เป็น front เดิมๆติดรถมาเลยค่ะ แต่ว่าคุณลูกค้าต้องการว่าเวลาขับรถไปไหนบางครั้งเดินทางไกลเนี่ยก็จะต้องการที่จะแบบรับฟังข่าวสารจากช่องทีวี digital tuner ต่างๆได้ด้วยคันนี้เราก็เลยเพิ่มเติมในส่วนของเจ้าตัวทีวี digital tuner ค่ะ ใช้เป็นของ Asuka ก็สามารถสลับใช้งาน digital tuner ได้อย่างง่ายๆเลยนะคะในส่วนของระบบเสียงนะคะสำหรับรถเท่ๆอย่างคันนี้เลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยพื้นที่การติดตั้งอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ เราก็สามารถติดตั้งจัดเต็มชุดเครื่องเสียงระบบ Bi-Amp ได้ค่ะ คันนี้นะคะเราก็ติดตั้ง Amplifier ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันค่ะ ตัวแรกนะคะก็เป็นของ Mosconi รุ่น ดี ทู แปดสิบจุดหก DSP แอมตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นแอมที่พิเศษอย่างหนึ่งค่ะ เพราะว่าเขามี DSP ขยายในตัวด้วย เราสามารถปรับ Time Alignment ปรับ Slope นะคะ แล้วก็ปรับความถี่ในแต่ละย่านความถี่ได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นทำให้เวลาเราขึ้นไปนั่งฟังเพลงอยู่ในบนรถนะคะ เราก็สามารถจำลองเวทีจำลองบรรยากาศในการฟังเพลงของเราให้เสมือนเราเข้าไปนั่งฟังอยู่ในคอนเสิร์ตจริงๆได้ด้วยค่ะ ในส่วนของแอมตัวนี้นะคะ เราก็จะใช้ขับลำโพงกลางแหลมแยกชิ้น สาม ทางคู่หน้าค่ะ เลือกใช้เป็นของ Gladen รุ่น ศูนย์ หนึ่งหกห้าจุดสาม นะคะ เป็นลำโพงแยกชิ้น สาม ทาง ในส่วนของตัว Woofer หรือว่าตัว Mid Bass เองนะคะ เราก็ติดตั้งในช่องเดิมๆที่บริเวณบานประตูตรงนี้เลยค่ะ นี่ ในส่วนของตัว Mid Range เองนะคะ ก็ติดตั้งตำแหน่งเดิมบริเวณบานประตูตรงนี้เช่นเดียวกัน นี่ แล้วก็ในส่วนของตัว Tweeter ก็ติดตั้งไว้ที่บริเวณหูช้างค่ะ ช่องเดิมๆของรถหมดเลยค่ะสำหรับคันนี้ในส่วนของแอมตัวที่สองนะคะ ก็เลือกใช้เป็นของ Mosconi ค่ะ รุ่น Mosconi Pro สองทับสิบ แอมตัวนี้เราใช้สำหรับขับ Subwoofer ค่ะ ที่ใช้เป็นของ Gladen รุ่น Radion แปด นิ้วทั้งสองดอกด้วยค่ะ ซับเราก็จะติดตั้งในตำแหน่งเดิมของรถเลยนะคะ มาดูใกล้ๆกันค่ะว่าเราติดตั้งตรงไหน และนี่ค่ะก็คือตำแหน่งในการติดตั้งตัวซับวูเฟอร์แปดนิ้วสองดอกของเราค่ะ ก็คือตำแหน่งเดิมๆของรถเลย ดูภายนอกนะคะคุณผู้ชมก็อาจจะเห็นได้ว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันเหมือนเดิม แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าภายในเนี่ยเรามีการตีตู้ sub ขึ้นมาใหม่ค่ะ เป็นตู้สูตรที่ได้ปริมาตรสำหรับ sub สองดอกนี้ด้วยนะคะ เพื่อเวลา sub ถ่ายทอดเสียงออกมาเนี่ยจะถ่ายทอดพลังเสียงเบสออกมาได้ดีที่สุด แล้วก็ไม่มีการสั่นคลางด้วยค่ะ เพิ่มเติมนะคะสำหรับคันนี้เองเรายังได้ติดตั้งแผ่น damp ไว้ที่บริเวณบานประตูทั้งสองบาน แต่ละบานเนี่ยติดตั้งถึงสองชั้นเลยค่ะ ก็คือทั้งภายในแล้วก็ทางด้านนอกเองนะคะ การติดตั้งทั้งสองชั้นเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถกั้นห้องให้กับตัวลำโพงได้ดีขึ้นนะคะ เวลาลำโพงถ่ายทอดเสียงออกมาเนี่ยก็จะไม่มีการสั่นคลางแล้วก็ไม่มีลมรั่วไหลออกมาค่ะ มาทดสอบฟังเสียงกันค่ะ เปรียบเทียบระหว่างบริเวณที่เราทำการ damp แล้ว แล้วก็ส่วนที่ไม่ได้ damp ค่ะ บริเวณนี้คือบริเวณที่ damp เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แล้วก็ในส่วนที่เราไม่ได้ damp ค่ะ เสียงที่ออกมาก็แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ แล้วก็ต้องบอกนิดนึงนะคะ การติดตั้งแผ่น damp เนี่ยยังเป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวโครงสร้างรถด้วยนะคะ ให้ตัวโครงสร้างรถเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการลดเสียงรบกวน ไม่ว่าจะเป็นเสียงลมปะทะรถต่างๆ ก็ช่วยในเรื่องนี้ด้วยค่ะ เพิ่มเติมนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยคุณลูกค้ายังได้เพิ่มในส่วนของระบบความปลอดภัยด้วยค่ะ คือติดตั้งกล้องบันทึกของ Digital Research เอาไว้ค่ะ กล้องรุ่นนี้เนี่ยสิ่งที่พิเศษของเขาเลยนะคะ คือเขาสามารถบันทึกภาพได้คมชัดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วย แล้วก็สิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ คือเขาเนี่ยสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi กับสมาร์ทโฟนค่ะ เวลาเราขับรถไปไหนเนี่ยขับไปแล้วอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เราต้องการดาวน์โหลด หรือต้องการใช้งานกระทันหันเราก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi กับสมาร์ทโฟนได้เลย แล้วก็ดาวน์โหลดเหตุการณ์สำคัญเป็นช็อตๆมาเก็บไว้หรือว่า playback ได้อย่างง่าย ๆเลยค่ะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาผลิตมาสำหรับใช้ในรถยนต์โดยเฉพาะนะคะเขา test มาแล้วค่ะว่าเหมาะสำหรับการใช้งานในรถยนต์เลย ก็ต้องบอกเลยว่าทนทานมากๆ ไม่ว่าอากาศอุณหภูมิในประเทศไทยจะสูงเท่าไหร่เขาก็ยังสามารถปฏิบัติการได้ตามปกติค่ะตำแหน่งที่เราเลือกติดตั้งไว้ก็คือบริเวณด้านหลังของกระจกมองหลังตรงนี้ค่ะ เวลาคุณลูกค้าหรือว่าทุกคนอยากขับรถไปไหน ก็จะไม่บดบังทัศนวิสัยใด ๆ หรือว่าไม่เกะกะสายตาเลยค่ะบริเวณด้านบนเองนะคะ เราก็จะติดตั้งเก็บงานเดินสายให้ดูเรียบร้อยเลยค่ะ ตรงนี้ และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งระบบชุดเครื่องเสียงค่ะ ในรถสปอร์ตเท่ๆ คันนี้นะคะ Nissan GTR สามสิบห้า ที่ตี้เอามาฝากทุกคนในวันนี้สำหรับใครที่แบบชอบความเท่ๆรักรถสปอร์ต มองหาระบบชุดเครื่องเสียงที่ติดตั้งในช่องเดิมๆนะคะ ไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรใด ๆ แต่ว่าสิ่งที่ต้องการก็คือเสียงเพลงที่ถ่ายทอดออกมาได้ไพเราะมากยิ่งขึ้นชัดเจนเลยสำหรับรถคันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่เราปรึกษามาได้เลยทุกๆวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่มที่ Rocket Sound ปากซอยรัชดาภิเษกสามสิบหก นะคะ หรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Rocket Sound Thailand ไลน์ at at sign Rocket Sound หรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทาง YouTube Rocket Sound Channel ได้ด้วยเช่นกันค่ะ คลิปนี้ชอบยังไงกด subscribe ให้ตี้นิดนึงนะคะ วันนี้ตี้ไปก่อนคราวหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย